กสบายดีเลยสวัสดีเดลยพี่น้องป้องายเบิดสุขสุขคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้เฮากกสิอ่าลงมาอ่าถ่ายสวนให้เบิ่งเนาะเป็นสวนแตงโมเฮาแหละเฮาก็ไปถ่ายจักทิดวะประมาณ2ทิดเนาะเขาบ่ได้ถ่ายสวนเนาะเดี๋ยวเฮากกสิอ่าถ่ายสวนแตงโมให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นอะได๋เนาะว่ามันสีไงนะวอบ่ฮักกาซีพาไปเบิ่งเลยว่าแตงโม ของเบาสีนี่สิใหญ่เนอะบ่เนาะโอเคทุกคนไป่บึงนน่องเนาะไปลงมาเหาะสวนเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่มาเหงื่อเปล่มืเลยเนาะนี่นี่อ่าอันนี้เป็นเปล่งเนาะแตงแตงจริงเนาะเป็นแตงเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่เปล่งเนาะเปล่งซุกเนาะ อ่ะนะสีพาไปเบิ่งแต่งมูลเลยเนาะพี่นอนะ้องเนาะอ่ะเต่งมูนี่เนาะแต่งมูนะนี่เนาะอ๋อใหญ่แต่เไปแลพี่น้องนี่เนี่ยเน,น,นากะก็ถือว่าใหญ่ไว้พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะอ่าบอสีกะบอสอะไรคอยถ่ายคลิปอ่าอัปเดตส่วน ให้เบิ่งเนาะกะคิป1 2คิปถายที่นเนาะแตงงูเนาะพี่น้องเนาะนี่ๆโอ้ะแตงงูนี่มใหญ่นึงพี่น้องอืมคือว่าใหญ่ไว้พอสมควรเนาะแต่มากยังบ่ใหญ่และยังบ่เสมอปานใดเนาะบ่ซํา อของคนอื่นพูนเอาค้นกะปลูกเล้วจึงขายเพืน้องพี่น้องเนาะจะงได้ขายบางคนกันนี่เนาะเตีงงูเอ้หมักางใหญ่หนึ่งพี่น้องอ่าพี่น้องเน่นๆเนี่โอ้นี่เห็นบ่อ่าสาดีเนาะอันตอนนั้นที่เขาทายเบิ่งกะกำลังแก่ๆแต่ตอนนี้กะเขาเลยตัดขายไปเนาะ เสร็จไปให้หนึ่งแลพี่น้องเนาะอันนี้เาสคือถ่ายแตงโมให้อีกให้หนึ่งเนาะแตงโมเฮากาปลูกแค่สองให้นะพี่น้องแตงโมปลูกสองให้นี่นี่นี่โอ้พี่น้องเพียงเนาะนี่นี่โอ้ปาดพี่น้องนี่นี่นี่ ô mà một ngày nừng nè để mua nó đó mà một ngày nừng nè ở đây mà vậy mà áp điện hay thì nó mừng nó mua không thì này, cái ngoài cái nó thì nó mua cả mà ngày có sống khuôn này nó thì bao chắc 2-3 thịt cả อาสีได้ย้อนปิดเอาอยู่เนาะพี่ห้องเนาะแตงโมเหเนาะนี่นี่นี่หมากวันไงหนึ่งเนาะอ่าเดี๋ยวฮาสีไปไายอาสตี้เบิ่งเนาะอีหอยหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งแตงโมของหอคนเนาะนี่ส่งหมากพี่เนาะมักไงนี่นี่ ป,ปีนี้ก็มากไงเพอสมควรเนาะปีนี้เนาะปลูกพีตะเก้านะ่ะอ่าได้ประมาณมา่างประมาณสามหนีเนาะพี่น้องเนาะประมาณสามหนีเลยตายเนาะได้สมึงเลยตายเครื่อนตาย <c oughs> อเอากะมาจากคำสิวาพี่น้องเนาะอ่าอ่าเนี่ยสิ บุงสาดีอีกเนาะอีกให้นี่ก็คือสาดีห้องปลูกเองเนาะสาดีของบอกสีกแลนะเนาะอ่านี่นี่ให้นี่ให้นี่กัยังทัานได้แกนะ่เนาะอีกประมาณสักสักทิตหนึ่งเนาะกะสีได้ตัดขข่เลนะ้วเนาะพี้องเนาะนี่นีนะนนสาดีเนาะนบรรยากาศตามทองให้ทองหน้า พี่งเนาะเนี่ยนี่อันนี้ก็เป็นแตงโมเพี่เนาะแต่บงงามป่ะเนาะนี่ปกติปีอ่าปีที่บ่อซีเคยปลูกเนาะกะซีแตงโมกะโมญ่ายน่เนาะพี่เนาะนี่นี่ตะมักน้อยอย่างนี้เนาะปีตะเก่าเนาะปลูกหมักน้อยกะปอดจะเป็ดอย่างนี้เนาะอ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งพ่อตึกป่านพี่เนาะอืมสาธิพี่เนาะ อ่าป mm ุก hmm. mm ็พอได้ไปซื hmm. <mam> ้อก <'d> em <te> ินเนาะพี mm ่น hmm. eh ้องเนาะอืมน้ำหนองก็ยังดาลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ2กาอ่าเป็นหนองเฮาซื้อนะพี่น้องเสร็จตมูเนาะออ่ากสิสุกแล้วเนาะใครมันใกล้เกินเียงกะมาแวะซงได้เนาะนี่ผักสลัดนะพี่น้อง พิธีหาเงินตามธรรมศาสตร์นะองเพียงเนาะปลูกพังไปถ้าบ่ปลูกบวชอะไรกับเรมีเงินนะองเพียงเนาะพอได้ซื้อกินพอได้ซื้อ,อดำรงชีวิตไปเม,มือเนาะมันคือเสตพี่น้องหมักเด่นพี่น้องนี่นี่นี่พี่น้องนี่นี่นี่ ป่าพี่น้องน,นี่อืมอืมป่าพี่น้องอืมพอของเราสีตึกเอพี่น้องอุ้ยโอ้ตกใจพี่น้นนนนนองเนาะว่าไงป่าในหนองนนพี่น้นองเนาะตึกใหญ่เพิ่งพัวอยู่เนาะเดี๋ยวสิไปเพิ่งพอตึกป่าพี่น้องเน,นาะ ไอซีมาเบิ่งพอตึกปลานนอัานน,นี้โอ้เดียวมาเนี่ยู่่วะโอ้มเนี่ยนี่โอ้ย เปิดง่ายเนอะปลา,าน่ะพิดออกถือติ๊กที่นี่ว่าปลาอยูในเงีงเงงกัน,กนตึก๊กอยู่คนเดียวนี่เอ้ามองขึ้นีสองอัน น uh ี huh, ่นน no, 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 no. oh. hey. ah, ั uh ่น huh. น okay. oh. ี่โอ้เ hey ฮ้ยไปซืโอ้โเสียที่ตัวโปใหญ่นะ dạng vậy oh, không được nữa tự nữa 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 ซื้นไงวันนี้ว่าหลุดเหร

โอ้สี่หาตัวเนาะโอเคนะพี่น้องเนาะกาได้อ่าถ uh, ่ายส่วนดอกมูเลยกาแตงแต่งมูอลไรแกกับสาดีนะพี่น้องเนาะนั่งก่อนน้อเมย์อะไรอะไรถ่ายแต่งนะกาสาดีแต่งมูกับสาดีเนาะเอากาถ่ายบลวงพ่อหาป่ามีน้องเนาะอ่า หายกินตามธรมรมชาติแถวทิ้นท้องไหท้องน้าเนาะพี่เนาะปลูกพังกับพอได้ซื้อพอได้ขายเนะะาะทำปลุบพังกับขายแต่ผมมีเงินมวยยังซื้อกินเนาะกับพอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะแต่ถ้าขายก็ได้ซื้อสหสิบขายกับผมเคยได้ว่าในลายหรอกเนาะส่วนมากคือมีแต่ได้แต่ สี 4, 5, 60, 60, 100, นน่ห้าสิบหกสิบเซน,นประมาณนี้เนาะหาเป็นเงินไทยกะประมาณสามสี่ห้าร้อยเน,ะน,นะะาะพี่น้องเนาะกถ้าเบุดอันแตงโมกับสาดีนี่กะผมมีเงินนะพี่น้องเนาะกนี่จะขายผักขายหางไปทำมาสา,า,ารม,มีนอ้องเนาะขายผักแล้พอได้ซื้อกินเนาะผักกะยูดาวกะโเป็นราคาผักกะเนาะ ผักกับโปรพินราคาผักกับเป็นแต่ส่วนมากกต่ช่วงช่วงนี้ก็มีแต่สตดี้กำลังสิเป็นราคาเนาะถ้าของไฟวานน้อพี่น้องเนาะอ่าสี่หาพักประมาณหาพันเป็นเงินไทยกับยี่สิบบาทน้อพี่น้องเนาะอ่าก็โอเคนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพลงเท่านี้นะพี่น้องเนาะถ้าเบิอร์ไหนก็อย่าลืมกดไดแชร์กดติดตามเฮาหน่อนพี่น้องเนาะเพื่อให้ฮอด หนึ่งพันซับสไครต์พี่น้องเนาะหนึ่งพันูติดตามนะพี่น้องอโอเคพี่น้องว่าลายยห่ห้างเนาะก็ขอจบคลิปเพลงเนี้เนาะโอเคพี่น้อง